สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือเรื่องของการหาค่าแรงรวม หรือการหาค่าแรงลัพธ์นะคะ ด้วยการเขียนรูปนั่นเองค่ะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทบทวนกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ ในข้อที่1นะคะ วิธีหาแรงลัพธ์ C นะคะของแรง A และแรง B ที่กระทำต่อวัตถุที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน โดยวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยมแทนแรงจะมีวิธีการอย่างไร ให้นักเรียนจดโจทย์ลงไปนะคะ แล้วก็ลองสร้างดูนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ วิธีหาแรงลัพธ์ C ของแรง A และ B นะคะ ที่กระทำต่อวัตถุที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ด้วยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมแทนแรงจะมีวิธีการอย่างไร ให้นักเรียนจดโจทย์แล้วลองทำดูนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่3ค่ะ ให้เขียนเวกเตอร์ของแรงต่อไปนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 3.1 นะคะ ก็คือ นกและนุ้ยออกแรงลากโต๊ะไปทางเดียวกัน ด้วยแรง 100 และ 200 นิวตันนะคะ โดยโต๊ะเนี่ยถูกแรงลัพธ์กระทำเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองสร้างรูปขึ้นมาดูนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อ 3.2 กันนะคะ ชายสองคนออกแรงดึงลูกตุ้มในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ ชายคนที่ 1 ออกแรง 100 นิวตันไปทางซ้ายค่ะ ส่วนชายคนที่ 2 ออกแรงดึง 150 นิวตันไปทางขวาค่ะ ลูกตุ้มจะถูกแรงลัพธ์กระทำเท่าไหร่ และจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำสักครู่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่ 4 กันค่ะ จากรูปนะคะ เวกเตอร์แทนแรงกระทำต่อวัตถุ จงบอกทิศทางของแรงและขนาดของแรง โดยคุณครูได้กำหนดให้ความยาวของเส้นตรงเท่ากับ1เซนติเมตรค่ะ และแทนขนาดของแรงในแต่ละช่องเท่ากับ1นิวตันค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ คุณครูได้กำหนดเวกเตอร์มาให้นักเรียนนะคะ ก็จะมี F1 F2 และ F3 นะคะ ในข้อ 5.1 ค่ะ เขาให้นักเรียนสร้างนะคะ แรงลัพธ์ของแรง F1 บวก F2 จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ และในข้อ 5.2 นะคะ แรงลัพธ์ของ F2 บวก F3 มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนลองสร้างภาพขึ้นมาดูนะคะ แล้วก็หาค่าแรงลัพธ์ออกมาด้วยค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำสักครู่หนึ่งนะคะ เวลาก็ได้ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ว คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงทำเสร็จแล้ว เรามาเช็คคำตอบกันเลยนะคะ ว่านักเรียนได้ทำถูกต้องหรือไม่ ถ้านักเรียนทำไม่ถูกต้องนะคะ ก็แก้ไขข้อความให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ วิธีหาแรงลัพธ์ C ของแรง A และแรง B ที่กระทำต่อวัตถุที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน โดยวิธีการสร้างรูปสามเหลี่ยม แทนแรงจะมีวิธีการอย่างไรนะคะคำตอบก็คือนำแนวแรงทั้งสองแนวที่ต้องการหาแรงรับมาต่อกันค่ะ โดยที่เขียนแนวแรงแรกแล้วลากหางของแนวแรงที่สองต่อจากหัวของแนวแรงแรกค่ะ เมื่อลากเส้นแนวแรงจากหางของแนวแรงแรกไปยังหัวของแนวแรงที่สองจะเกิดเป็นแรงลัพธ์ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ วิธีการหาแรงรับ C ของแรง A และแรง B ที่กระทำต่อวัตถุที่ไม่ได้อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน โดยการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจะมีวิธีการอย่างไร คำตอบก็คือนำแนวแรงทั้งสองแนวนะคะ ที่ต้องการหาแรงรับนั้นมาต่อกันค่ะ โดยที่เขียนแนวแรงแรกแล้วลากหางของแนวแรงที่2นะคะ ต่อจากหางของแนวแรงแรกแล้ว หลังจากนั้นให้ลากเส้นประนะคะ จากหัวของแนวแรงแรกและแนวแรงที่2ให้ต่อออกมาตัดกันค่ะ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม และหลังจากนั้นนะคะ ลากเส้นทแยงมุมจากมุมที่ต่อของหางแนวแรงไปยังบริเวณอีกมุมด้านหนึ่งของเส้นประ ก็จะได้เป็นแรงลัพธ์ค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 นะคะ การเขียนเวกเตอร์นะคะ ในข้อ 3.1 ค่ะ นกและนุ้ยนะคะ ออกแรงลากโต๊ะไปทางเดียวกัน ด้วยแรง 100 นิวตันและ 200 นิวตันนะคะ โต๊ะจะถูกแรงลัพธ์กระทำอย่างไร ให้นักเรียนดูภาพประกอบเลยนะคะ การวาดภาพเวกเตอร์ออกมานะคะ นักเรียนก็ต้องวาดวัตถุนะคะ ที่เป็นที่แทนโต๊ะนะคะ และก็วาดแนวแรง2แรงออกมาค่ะ แรงที่ 1 เป็นแรงของนกมีค่า 100 นิวตัน และแรงที่ 2 เป็นแรงของนุ้ยมีค่า 200 นิวตันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแรงแรกกับแรงที่2นะคะ มาเขียนต่อกัน ก็จะได้แรงลัพธ์เป็นแรงที่3ออกมานั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ ก็จะได้แรงลัพธ์เท่ากับ 300 นิวตันนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 3.2 กันนะคะ ชาย2คนนะคะ ออกแรงดึงลูกตุ้มในทิศทางตรงข้ามกัน ชายคนที่1นะคะ ออกแรง 100 นิวตันไปทางซ้าย ส่วนชายคนที่2ออกแรง 150 นิวตันไปทางขวานะคะ ลูกตุ้มจะถูกแรงลัพธ์กระทำอย่างไรและเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด ให้นักเรียนดูรูปภาพไปด้วยนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องวาดก็คือ วาดสัญลักษณ์วงกลมนะคะ แทนลูกตุ้ม แล้วเขียนแนวแรงทั้งสองแรงออกมาค่ะ แรงหนึ่งมีทิศทางไปทางซ้ายนะคะ ขนาด 100 นิวตัน และแรงที่2มีทิศทางไปทางขวานะคะ 150 นิวตัน จากนั้นเมื่อเรานำแรง F2 มาหักล้างกับ F1 นะคะ เราก็จะได้เป็นแรงลัพธ์ออกมาค่ะ ซึ่งแรงลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 50 นิวตัน ลูกตุ้มจะมีทิศทางไปทางขวานั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูนะคะ ข้อที่ 4 ต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะเขาให้นักเรียนดูรูปของเวกเตอร์นะคะ แทนแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ แล้วบอกทิศทางของแรงและขนาดของแรง ในข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนก็จะเห็นรูปภาพ มีแรงกระทำ2แรงนะคะ ในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ ซึ่งแรงก็จะมีขนาด 2 นิวตัน 2 แรงกระทำต่อกันในทิศทางตรงข้ามกันในแนวราบนั่นเองค่ะ ทีนี้รูปในข้อที่ 2 นะคะ จะแทนด้วยแรงขนาด 2.5 นิวตัน 2 แรงนะคะ กระทำในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ ในแนวราบ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นแรงขนาด 2 นิวตัน ของแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกันในแนวดิ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสุดท้ายคือข้อ 5 นะคะ เขากำหนดรูปภาพให้นะคะ F1 F2 แล้วก็ F3 จากนั้นให้นักเรียนหาค่าของแรงลัพธ์ค่ะ ในข้อ 5.1 นะคะ ให้หาแรงลัพธ์ของ F1 บวก F2 มีค่าเท่าไหร่นะคะ คำตอบก็คือ 6 นิวตันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 5.2 นะคะ แรงลัพธ์ของ F2 บวก F3 มีค่าเท่าไหร่ เราก็เอาแรงของ F2 บวกกับ F3 นะคะ ก็จะได้แรงลัพธ์ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 นิวตันนั่นเองค่ะ เอ๊ะทำไมข้อนี้ถึงได้บวกกันแล้วมันถึงได้ 1 นิวตัน ที่จริงแล้ว มันมีทิศทางของแรงในทางตรงกันข้ามกันค่ะ เราจึงเอามาหักล้างกันนะคะ เราก็จะเอา F2 มาหักล้างกับ F3 ก็จะได้มีค่าเท่ากับ 1 นิวตันนั่นเองค่ะ นักเรียนคงไม่งงใช่ไหมคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ